สวัสดีครับ ผมกล๊อฟนะครับ วันนี้เราอยู่ที่โชว์รูม Ford มหานครรังสิตนะครับสำหรับวันนี้ผมจะพามาชมเจ้า XLT ที่จอดอยู่ด้านหลังนี้นะครับ ซึ่งราคาอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน จะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวคอยติดตามชมนะครับ แต่ก่อนอื่น intro มาครับผมวันนี้ผมก็จะมาพาชมเจ้า XLT อยู่ด้านหลังนะครับ ซึ่งจะเป็นอย่างไรนั้นมาดูใกล้ๆเลยครับ เป็นชุดแต่ง F หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะมาพร้อมกระจังหน้าสกู๊ปกันชนด้านล่างนะครับ พร้อมกับไฟตัว C ซึ่งแต่ว่าตัวหนังสือของ Ford ตัวนี้ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ซึ่งก็ให้มิติอีกแบบหนึ่ง แล้วก็จะมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี นะครับส่องเพื่อเพิ่มความดุดันเพื่อความสวยงามนะครับ แล้วก็มาดูทางด้านนี้เลยนะครับ ผมก็จะเป็นไฟ Mustang นะครับ ไฟ Mustang ตัวนี้ซึ่งเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ ผมดูสวยงามมาก คราวนี้เนี่ยไฟ Mustang เนี่ยเวลากดเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยจะเป็นอย่างไร มาดูเลยครับ มาดูมาดูมาดู เวลาเปิดไฟเลี้ยวแล้วนะครับ ลักษณะไฟเลี้ยวก็จะเป็นแบบแบบนี้นะครับ ซึ่งสามารถตั้งค่าได้ว่าเราต้องการแบบไหน สามารถติดต่อช่างติดต่อได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะแจ้งช่างให้เอานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นซุ้มล้อนะครับ เป็นซุ้มล้อแบบมีหมุดนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ หก นิ้วนะครับ เพิ่มความสวยเพิ่มความดุดัน เอาล่ะ คราวนี้มาดูที่ตัวล้อนะครับ ตัวล้อ ตัวล้อนะครับ แม็กตัวนี้ก็จะเป็นของ Eagle Wheel นะครับ ส่วนตัวยางนะครับ ก็จะเป็นยาง Hankook นะครับตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ขอบ สิบหก นะครับ ซึ่งซีรีส์ยางก็จะอยู่ที่ก็จะเป็น สองหกห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะครับ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับครอบครอบแก้มนะครับ ครอบแก้มดำด้าน แล้วก็มีครอบกระจกนะครับ สีดำด้าน แล้วก็ด้านบนก็จะเป็นราวหลังคา ตัวนี้แต่งเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ใช้งานไม่ได้จริงนะ อย่าไปขนหรือว่าบรรทุกอะไรนะครับ เดี๋ยวมันจะพังไม่ดีนะครับ และส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นครอบมือจับนะครับ พร้อมกันรอยอ่าตัวนี้สติกเกอร์คำว่า Ranger นะครับ คือลูกค้าสามารถเลือกได้ครับ ว่าจะมีว่าต้องการแบบไหนมาคุยกันนะครับ ตัวนี้ครับก็จะเป็นไฟตัว C นะ เป็นไฟตัว C นะครับ เป็นไฟตัว C ซึ่งเป็นไฟ แอล อี ดี ให้ความสวยงามนะครับ แล้วก็จะมี shark fin นะครับ สังเกตเห็นไหมครับ เป็นแบบครีบฉลามเนี่ยครับมองเห็นชัดเจนไฟไฟตัวนี้ให้ความสวยงามแล้วก็ให้ความปลอดภัยด้วยนะครับผม สำหรับกันชนหลังนะครับ ก็จะเป็นกันชนหลังเหล็ก นะครับของ Outlander นะครับ ซึ่งตัวนี้มาพร้อมกับที่ลากจูงนะครับ ตัวลากจูงนะครับสีแดง นะแล้วก็เราไม่ได้ถอดเซ็นเซอร์ออกให้นะครับ มีใส่เซ็นเซอร์เข้าไปด้วย ใช้งานได้ตามปกติ สี่ จุดนะครับ แล้วก็มีหมุดเอาไว้ใช้ลากจูง ใช้งานได้จริงนะครับ ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวให้ดูความทนทานแข็งแรงนะครับ โอ้ครับ นี่ครับ นี่ครับ คือตัวนี้เนี่ยก็จะติดตั้งพร้อมกับจะติดตั้งไปกับตัวชัสซีเลยนะครับ จะเชื่อมต่อตัวชัสซีเลย คืออุ่นใจได้ในเรื่องของความทนทานแข็งแรง แล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นปลายดาบ ปลายดาบดำด้าน ติดไปให้ลูกค้าเลย เจ้า XLT พร้อมกับชุดแต่ง F หนึ่งห้าศูนย์ ผมก็ขอฝากแคมเปญชุดแต่งตัวนี้ด้วยนะครับ ซึ่งดอกเบี้ยไม่แพงสามารถติดต่อเข้ามาคุยกันได้นะครับ ถ้าสนใจโทรมาที่เบอร์ข้างใต้นี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมก็ขอฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ